สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด การหลบหนี ณ ทวีปน้ำแข็งอาร์กติก เมฆปีศาจสีดำสนิทปกคลุมท้องฟ้า และฝนอันหนาวเหน็บยามค่ำคืนก็ตกลงมาไม่หยุดหย่อน หยดน้ำฝนสามารถทะลุผ่านภูเขาและหินที่แข็งที่สุดได้ ปั้ง ฟ้าผ่าจะพุ่งผ่านท้องฟ้าเป็นระยะระยะ ราวกับว่าใบมีดที่ส่องสว่างเจิดจ้า ทอดยาวเป็นระยะทางหลายร้อยลี้ก่อนจะสลายไปจนกลายเป็นความว่างเปล่า ดินแดนแห่งนี้ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นดินแดนพุทธะหรือดินแดนของอสูรกลับกลายเป็นว่าอันตรายมากยิ่งขึ้น หมออิน เลดี้วิน ราชากระบี่นรก เย่จิงไห่ และราชาซินลั่ว ยืนอยู่ในม่านคลุมไม่ไกลจากเนินพระนอน พวกเขากำลังมองดูวิหารดราโกเพนจากระยะไกล พวกเขาไม่ได้ติดตามจางลั่วเฉินเข้าไปในวัด แต่ซ่อนตัวอยู่ที่เชิงเขา ใบหน้าของราชากระบี่นรกดูหม่นหมอง และดวงตาของเขาก็ดูลึกลับ เขากล่าวว่า เวลาผ่านไปหกชั่วยามแล้วนะ จางลั่วเฉินยังประมาทเกินไป ถ้าเขาพาพวกเราเข้าไปในวิหารทองแดง อันตรายจะน้อยลงอย่างมาก เขาจะต่อสู้กับชิเวีย ลาอิง และหยานหวงถู่เพียงลำพังได้อย่างไร เลดี้วินถอนหายใจเบาๆ ขณะสวมผ้าคลุมสีทอง แม้ว่าจางลั่วเฉินจะเอาชนะอู่เจียงได้ แต่นางก็ไม่คิดว่าเขาจะมีพลังที่จะต่อสู้กับชิเวีย ลาอิง และหยานหวงถู่ได้ การจะบรรลุสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เย่จิงไห่พูดด้วยเสียงแผ่วเบา บางทีเขาอาจจะไม่อยากให้พวกเราไปด้วย เพราะท้ายที่สุดแล้ว กระจกแห่งการรู้แจ้ง และเถ้ากระดูกพระพุทธเจ้านั้นสามารถแบ่งปันกันเองได้เท่านั้น ไม่เท่าเทียมกัน เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร ราชาซินลั่วขู่และก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับจะสอนบทเรียนแก่เย่จิงไห่ หมออินยกมือขึ้นเบาๆและหยุดราชาซินลั่วนางยิ้มและพูดว่า แม้ว่านายท่านของข้าต้องการจะเอากระจกแห่งการรู้แจ้งและเถ้ากระดูกของพระพุทธเจ้าไปเป็นของตัวเองก็เป็นเพราะเขาสามารถเอาพวกมันไปได้ถ้าเจ้าไปหยานเจ๋อเซียนสามารถฆ่าเจ้าได้โดยไม่ต้องให้หยานหวงถูช่วยเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงนายท่านของข้า เจ้ายังคุกเข่าไม่พออีกเหรอ เย่จิงไห่เป็นผู้ทรงอิทธิพลของเผ่าฉวนเทียนและได้รับการเคารพจากผู้คนนับหมื่นเขาภูมิใจและพูดว่า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครเจ้าเป็นเพียงคนรับใช้ของจางลั่วเฉินเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาวิพากษ์วิจารณ์ข้า การแสดงออกของหมออินช่างเย้ายวนนางเลียริมฝีปากสีแดงของนางและมองไปที่เย่จิงไห่ราวกับว่านางกำลังจะกิน ราชากระบี่นรกรู้ดีว่าการฝึกฝนของหมออินน่ากลัวเพียงใดเขาขยับไปด้านข้างและหยุดอยู่ระหว่างพวกเขาเขายิ้มอย่างขอโทษและพูดว่า แม่นางหมออินเราไม่ไดีอะไรจากจางลั่วเฉินเลยพวกเราทุกคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเขาโปรดคิดถึงภาพรวมอย่าลดตัวลงมาอยู่ในระดับเดียวกับเขาเลย รีบไปขอโทษแม่นางหมออินซะ ยิ่งเย่จิงไห่เรียนรู้เกี่ยวกับพลังของดอกไม้สับปะรังเสียมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งดูถูกมันมากขึ้นเท่านั้น ภายใต้การจัดการของตระกูลหยานหลัวในวิหารดาโกเพนและความแข็งแกร่งอันมหึมาของชิเวียหลานอิงหยานหวงถูและคนอื่นๆในความเห็นของเย่จิงไห่จางลั่วเฉินน่าจะไม่สามารถออกไปได้อย่างมีชีวิตรอดหากเขาบุกเข้าไปเพียงลำพัง ตราบใดที่จางลั่วเฉินตายดอกไม้สับปะรังเซียนก็ต้องตายและจะต้องกลัวอะไรอีก อย่างไรก็ตามเย่ติงไห่ยังคงต้องแสดงต่อหน้าราชากระบี่นรก เย่ติงไห่ประกบมือทั้งสองข้างและพูดเป็นพิธีการว่า เมื่อกี้ข้าพูดไม่ระวังเลยขออภัยด้วยแม่นางหมออิน ราชากระบี่นรกพยายามทำให้ทุกอย่างราบรื่นอย่างรวดเร็วเขาอมยิ้มและพูดว่า เจ้าน่าจะรู้ว่าคู่ต่อสู้ของจางลั่วเฉินน่ากลัวแค่ไหนในวันนี้พวกเราทุกคนกังวลมากหลังจากรอคอยเป็นเวลานานเราก็จะใจร้อนในที่สุดนั่นเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เจ้าทำสิ่งต่างๆได้อย่างสมบูรณ์แบบหมออินพูดอย่างเย็นชา เนื่องจากพวกเจ้าทุกคนรู้ว่าชเวียหลานอิงหยานหวงถูและคนอื่นๆมีพลังมากแค่ไหนพวกเจ้าจึงควรเข้าใจว่านายท่านของข้าไม่ได้พาเจ้าไปที่นั่นเพราะเขาไม่อยากให้พวกเจ้าตาย นางกล่าวขณะหันไปเผชิญหน้ากับฝูงชนที่วัดดาโกเพน คำพูดของหมออินทำให้ราชากระบี่นรกเย่ติงไห่และเลดี้วินพูดอะไรไม่ออกพวกเขาเป็นกำลังสำคัญที่อยู่ต่ำกว่าขั้นพันโกอันจริงๆอย่างไรก็ตามหากจางลั่วเฉินพาพวกเขาบุกเข้าไปในวิหารดาโกเพนจริงๆพวกเขาคงจะกลัวไม่มากก็น้อย ท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้เพื่อสมบัติชั้นยอดย่อมนำไปสู่การต่อสู้ที่มีผลถึงชีวิตและความตายอย่างแน่นอน พวกเขาตกในอันตรายอย่างยิ่งที่จะต้องตายในการต่อสู้เพื่อความเป็นความตายกับผู้มีอำนาจในระดับชเวียหลานอิงและหยานหวงถู เลดี้วินกล่าวว่า หยานหวงทูและแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายได้เข้าไปในวิหารแล้วหยานเจอเซียนและซีได้วางตะข่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไว้รอบๆของวิหารทองแดงแล้วอย่างไรก็ตามพวกเขากำลังเล็งเป้าไปที่แหล่งพลังงานในวัดพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเราได้มาถึงดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัวแล้วด้วย ข้าคิดว่าเราสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อทำลายแผนของตระกูลหยานหลัวก่อนได้วิธีนี้เมื่อจางลั่วเฉินหนีไปได้เขาก็จะสามารถออกไปได้อย่างราบรื่น ราชากระบี่นรกส่ายหัว ไม่มีมหาเซียนแห่งตระกูลหยานหลัวมากกว่าสองร้อยคนอยู่นอกวิหารทองแดงรวมถึงผู้ทรงพลังระดับสูงอย่างหยานเจ๋อเซียนและซีด้วย อย่างมากเราก็สามารถฝ่าแนวรบของพวกเขาไปได้เพียงชั่วขณะเท่านั้นในไม่ช้าพวกเขาจะสามารถจัดแนวรบใหม่ได้ ข้าคิดว่าเราจะต้องโจมตีจากภายในและภายนอกในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเพื่อที่จะฝ่าแนวป้องกันของตระกูลหยานหลัวได้อย่างแท้จริง เลดี้วินและราชากระบี่นรกมองดูหมออินสงสัยว่านางจะตัดสินใจอย่างไร ข้าเห็นด้วยกับราชากระบี่นรกรอสัญญาณจากนายท่านของข้า หมออินกล่าว ดวงตาของเย่ติงไห่เป็นประกาย เราทำไม่ได้หากไม่มีแผนสำรองถ้าจางลั่วเฉินตายในวิหารทองแดง ผู้ฝึกฝนของตระกูลหยานหลัวจะจัดตั้งกองกำลังบนดาวเคราะห์ของตัวเองทันทีเมื่อถึงเวลานั้นมันจะสายเกินไปสำหรับเราที่จะคิดว่าจะจากไปอย่างไร แม้กระทั่งราชากระบี่นรกและเลดี้วินก็ไม่กล้าที่จะเพิกเฉยต่อปัญหานี้ หากจางลั่วเฉินเสียชีวิตในสนามรบแผนของโลหิตอมตะที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งที่หนึ่งในสิบเผ่าก็จะล้มเหลว พวกเขาจะต้องคิดหาวิธีหลบหนีจากดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัว ถ้าเจ้าต้องการหลบหนีก็รีบออกไปซะข้าจะไม่ห้ามเจ้า หมออินพูดอย่างเย็นชา เย่ติงไห่ต้องการจะจากไปแต่เขาเกรงว่าจางลั่วเฉินจะหนีรอดไปได้เมื่อถึงเวลาที่จางลั่วเฉินต้องชำระความแค้นเย่ติงไห่คงไม่มีจุดจบที่ดี หยานอู่เซินปลดปล่อยร่างที่แท้จริงของสะพานไวทาน่ามีเพียงส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นที่กดทับมิติทำให้จางลั่วเฉินเคลื่อนไหวได้ยาก อีกด้านหนึ่งแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายได้จัดตั้งค่ายกลที่ไม่อาจทำลายล้างได้เพื่อดักจับชีวิตที่บาดเจ็บสาหัสคือพลังโจมตีพุ่งออกมากลายเป็นมหาสมุทรแห่งพลังที่กลืนกินร่างของชีวิต หยานหวงถูเผชิญหน้ากับหลานอิงอีกครั้งในการต่อสู้ครั้งก่อนหลานอิงสูญเสียพลังแห่งความโกลาหลพลังปราณแห่งการสังหารและพลังปราณศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นจำนวนมากอาจกล่าวได้ว่าพลังชีวิตของเขาได้รับความเสียหายอย่างมาก พลังโจมตีของหลานอิงลดลงอย่างมากแม้ว่าเขาจะถือกระบี่อสูรเป็นอาวุธก็ตามกระบี่เล่มนี้ทื่อลงด้วยคาถาสวรรค์ของหยานหวงถู่ซึ่งเริ่มแสดงสัญญาณว่าจะถูกกดขี่ ต้องบอกว่าแผนการของหยานหวงถู่ประสบความสำเร็จอย่างมาก หากเชวียหลานอิงและจางลั่วเฉินอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ตระกูลหยานหลัวคงไม่อาจหยุดยั้งพวกเขาได้แม้ว่าพวกเขาจะรวบรวมมหาเซียนจำนวนหลายร้อยคนมาโจมตีก็ตาม ดวงตาของหยานอูเซินเป็นประกายเขาพูดเสียงดังขึ้นและพูดว่า จางลั่วเฉิน ข้าไม่ได้สนุกมากพอในศึกใหญ่ทั้งสามที่ผ่านมาข้าไม่สามารถตัดสินผู้ชนะได้ ทำไมวันนี้เราถึงไม่ต่อสู้กันอย่างยุติธรรมและตรงไปตรงมาล่ะผู้ชนะจะมีชีวิตอยู่ส่วนผู้แพ้จะต้องตาย แม้ว่าจางลั่วเฉินจะถูกสะพานไวทาน่าปราบปรามแต่เขากลับยิ้มและพูดว่า นี่คือดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัวข้ามีพันธะในใจแต่เจ้าก็สามารถสนุกไปกับมันได้มันยุติธรรมตรงไหน นอกจากนี้ดินแดนพุทธแห่งนี้ยังเข้ากันได้กับพลังของเจ้ามันทำให้เจ้าได้เปรียบทางภูมิศาสตร์อย่างแท้จริงและทำให้เจ้าระเบิดพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นมันยุติธรรมตรงไหน จางลั่วเฉินพูดผ่านเสียงว่า และประเด็นที่สามข้ามียาเม็ดเจ็ดจำนวนเซียนระดับจักรพรรดิ การต่อสู้กับเจ้ามีประโยชน์อะไรสะพานหินไม่สามารถหยุดข้าได้ ฟุบ จางลั่วเฉินปล่อยเพลิงเทพชำระล้างจำนวนมากออกมาจากร่างกายของเขา เปลวเพลิงนี้ก่อตัวเป็นโล่แสงเปลวเพลิงและเผาทำลายลวดลายผนึกบนร่างกายของเขา เขาค่อยๆยกขาซ้ายขึ้น พลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังพุ่งออกมาจากขาของเขาก่อให้เกิดพลังอันน่าตื่นตะลึง ลูกเตะเปลวเพลิงโจมตีครั้งเดียวเพื่อปราบปีศาจ จางลั่วเฉินใช้ขาของหยานเซินฝึกฝนวิชาเซียนขั้นพันโกอันขั้นสูงที่เรียกว่าลูกเตะเปลวเพลิงซึ่งเขาได้ฝึกฝนมาจากดวงดาวมืด ลูกเตะนี้ใช้พละกำลังเป็นหลักโดยจะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยวิถีแห่งไฟมันสามารถกระตุ้นกฎแห่งไฟระหว่างฟ้าดินปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่ไม่มีใครเทียบได้เมื่อรวมเข้ากับขาของหยานเซินแล้วมันก็ทรงพลังยิ่งขึ้น โครม เท้าซ้ายของเขาเหยียบลงบนพื้นทันที พลังไฟอันทรงพลังพุ่งขึ้นพร้อมกับฝุ่นและทำลายพลังการระงับของสะพานไวทาน่า จางลั่วเฉินแผ่ปีกสีทองทั้งสิบข้างออกและบินออกจากฝุ่นละอองสีทองสู่ทางออกของโลกสีทอง พี่อูเซินข้าขอตัวก่อนละ จางลั่วเฉินกล่าว จางลั่วเฉินออกจากโลกสีทองด้วยเสียงวูบวาบขณะที่เขาผ่านชั้นม่านแสงน้ำหยานอูเซินมองไปที่หลุมขนาดใหญ่บนพื้นดินซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่าร้อยลี้ดวงตาของเขาดูเคร่งขรึมมากลูกเตะของจางลั่วเฉินทำให้เขาตกใจ ถ้าเตะนั้นไม่ได้พุ่งไปที่พื้นแต่มุ่งไปที่หยานอูเซินเขาจะสามารถป้องกันได้หรือไม่ ความเร็วในการฝึกฝนของจางลั่วเฉินเร็วกว่าของข้าเสียอีกครั้งนี้ข้าปล่อยให้เขาเดินนำหน้า ข้าต้องประสานเส้นทางที่ห้าของเส้นทางทั้งหกแห่งการกลับชาติมาเกิดของเซียนโดยเร็วที่สุด หยานอูเซินพูดกับตัวเอง หยานอูเซินรู้สึกกดดันอย่างมากเป็นครั้งแรกที่เขาเกิดความกลัว หยานอูเซินกลัวว่าเขาจะไม่สามารถตามทันความเร็วในการฝึกฝนของจางลั่วเฉินได้และจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หากวันนั้นมาถึงจริงๆสภาพจิตใจของหยานอูเซินจะต้องเกิดข้อบกพร่องร้ายแรงอย่างแน่นอนร่างกายที่สมบูรณ์แบบของเขาทั้งดีและชั่วอาจแตกแยกกันอีกครั้ง ต่อไปเขาจะต้องฝึกฝนอย่างหนักไม่ไม่ใช่แค่การฝึกฝนอย่างหนักเท่านั้นหยานอูเซินต้องทำงานหนักและฝึกฝนอย่างหนักเขาจะไม่ยอมปล่อยโอกาสที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้นไป จางลั่วเฉินพยายามหนักมากโดยมีชีวิตเป็นเดิมพันอยู่เสมอไม่ใช่หรือ สภาพแวดล้อมในการฝึกฝนของหยานอูเซินสะดวกสบายเกินไป หยานอูเซินไล่ตามเขาไปเขาไม่สามารถปล่อยให้จางลั่วเฉินหนีไปได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะต้องได้รับยาเม็ดเจตจำนงเซียนระดับจักรพรรดิมา นอกวิหารดราโกเพนมีปรมาจารย์นักสร้างยันต์มหาเซียนหกสิบเอ็ดคน และมหาเซียนของตระกูลหยานหลัวเกือบสองร้อยชีวิต รวมตัวกันเป็นวงล้อมรอบสามชั้นปิดผนึกสถานที่แห่งนี้แน่นหนาราวกับโซ่เหล็ก โดยมีหยานเจ๋อเซียนและซีเป็นผู้นำเหล่ามหาเซียนชั้นนำในขั้นรับพัฒนาการของตระกูลหยานหลัวมากกว่าสิบคนได้มารวมตัวกัน เจ๋อเซียนเจ้าไม่ต้องประหม่าขนาดนั้นหรอกใช่ไหม อย่าได้พูดถึงว่าทั้งสามคนจะผ่านหยานฮวงถูหยานอูเซินและแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายไปได้หรือไม่เลยแม้ว่าพวกเขาจะสามารถฝ่าเข้าไปและเข้าไปในวิหารทองแดงได้พวกเขาจะผ่านพวกเราไปได้ยังไง มหาเซียนในขั้นรับพัฒนาการที่มีพัฒนาการที่ถูกทำลายไปแล้วเก้าสิบเก้าเส้นหัวเราะ เห็นได้ชัดว่าซีมีความมั่นใจอย่างมากในการจัดการนอกวิหารทองแดงเขากล่าวว่า อย่าว่าแต่เชี่ยหลานอิงและจางรั่วเฉินเลยแม้แต่มหาเซียนในขั้นบัญชีโจก็ลืมเรื่องการเจาะทะลวงชุดค่ายกลยันที่เราตั้งไว้ได้เลย เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะฝ่าการโจมตีร่วมกันของมหาเซียนจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนได้ ข้าไม่รู้ว่าทำไม แต่ข้ารู้สึกไม่สบายใจ ข้ามักรู้สึกว่าจะมีบางอย่างที่คาดเดาไม่ได้เกิดขึ้น หยานเจ๋อเซียนขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะครุ่นคิดอยู่ดวงตางดงามของนางหันไปมองที่เชิงเขา หยานหวงทู่กำลังไล่ตามเชวี่ยและนำแปดบุตรแห่งชีวิตและความตายมาด้วย หลานอิงไล่ตามเชวี่ยและนำหงฟูทู่มาด้วย จางลั่วเฉินมาที่ดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัวเพื่อนำยาเม็ดเจตจำนงเซียนดับจักรพรรดิมาแต่ทำไมเขาถึงมาคนเดียวล่ะ นางอธิบาย เจ้ากำลังสงสัยว่ามีเผ่าโลหิตอมตะคนอื่นๆที่เคยมาที่ดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัวกับจางลั่วเฉินอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ การแสดงออกของซีเปลี่ยนไปเล็กน้อย หยานเจ๋อเซียนกล่าวว่า ตั้งแต่ข้ายังเด็กความรู้สึกทางพลังสมาธิของข้าก็แม่นยำมากเสมอมา ในขณะนั้นมีเสียงอุทานดังขึ้น เรามหาเซียนทั้งหมดให้อยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมเต็มที่ จางลั่วเฉินได้ออกมาจากโลกสีทองแล้ว ปรมาจารย์นักสร้างยันเปิดใช้งานยันไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนราชาเจ๋อเซียนโปรดมาและจัดการกับมัน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ